สวัสดีครับพี่น้องหลังจากที่ ฝนตกหยุดได้วันสองวันนะครับ วันนี้ แปลงหญ้าเราก็ แห้งนะครับไม่มี น้ำขังนะครับก็เลยปล่อยแพะนะครับลงมา ผ่อนคลายด้วยการแทะเล็มหญ้านะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าธรรมชาติ พวกกระถินนะครับแล้วก็หญ้าเพงโกล่าที่อยู่ในแปลงของเรานะครับ มีทั้งหมดยี่สิบกว่าตัวนะครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ เราก็ปล่อยให้เขาได้แทะเล็มบ้างนะครับเป็นการผ่อนคลาย แต่ว่าลักษณะของการเลี้ยงแพะปล่อยทุ่งแบบนี้นะครับเราจะต้องมีการถ่ายพยาธิทุกเดือนนะครับ อย่างน้อยก็คือสองเดือนครั้งนะครับถ้าสองเดือนครั้งนี่พยาธิจะเยอะนะครับ จริงๆต้องถ่ายทุกเดือนนะครับ โดยการ กรอกหรือผสมอาหารให้กินบ้างนะครับหรือ ฉีดด้วยนะครับก็จะเป็นการทำให้แพะนะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับ
โอ้ ย
ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็น สายพันธุ์
มันดื้อจริงๆเลยนะไอ้ตัวใหญ่
นะครับ บอลูกผสมและก็ลูกผสมของคาราฮาริเลสนะครับ
ตรงนี้
ซึ่งมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ ตัวสีแดงที่พี่น้องเห็นนะครับด้านซ้ายมือของมุมกล้องนะครับก็คือ สายพันธุ์ คาราฮาริเลสนะครับเดี๋ยวจะซูมให้พี่น้องดูนะครับนี่ฮะ เป็นสายพันธุ์คาราฮาริเลสมีทั้งแม่พันธุ์แล้วก็ตัวผู้สองตัวนะครับเราเอาไว้ทำ พ่อพันธุ์ในครั้งต่อไปนะครับตอนนี้ได้ประมาณสัก สี่ห้า เดือนนะครับ สี่ห้า เดือนแล้วนะครับอีกสักประมาณ ห้าหกเดือนเราถึงจะให้ทับนะครับให้เขาโตเต็มที่ก่อนนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านนู้นนะครับเป็นลูกผสมของ บอนะครับลูกผสมของบอนะฮะเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมคาราฮาริเลสนะครับใกล้ๆนะครับ
โอ้รักใครนะ
ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นแปลงหญ้าเพงโกล่านะครับ แปลงหญ้าเพงโกล่าที่เราตัดมาให้กับ แพะของเราได้ กินนะครับ ในช่วง ที่ระหว่างวันนะครับเราจะไม่ปล่อยลงแปลงทั้งวันนะครับ ช่วงตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณ ห้าหกห้าโมงนะครับห้าโมงเศษๆนะครับ ก็มองเห็น แปลงหญ้าแล้วก็สวยงามแล้วก็ปล่อยแพะเลิกงานมาพอดีนะครับ จริงๆต้องปล่อยช่วงตอนกลางวันนะครับ ปล่อยช่วงเย็นก็ดีอีกแบบนะครับเรามีเวลาในช่วงเย็นนะครับหลังจากเลิกงาน ก็มาปล่อยแพะนะครับ สองตัวนี้นะครับเป็นพ่อเลือด ร้อยนะครับ เขาก็เลยดู สีเข้มข้นเหมือนพ่อนะครับ เป็นสายพันธุ์คาราไฮริเลสนะครับหรือแพะแดงนะครับ บอแดงนั่นเองนะครับ เราก็เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์ต่อไปนะครับสองตัวนี้ อีกตัวหนึ่งตัวที่ใหญ่ๆเป็น แม่พันธุ์นะครับซึ่งเขาให้ลูกลูกเล็กนะครับ ลูกเล็กอยู่ในคอกไม่ได้ออกมาด้วยนะครับ ส่วน ที่ขาว คอแดงคอดำด้านนี้นะครับ เเขาเรียกว่าสายพันธุ์ บอลูกผสมนะครับ สำหรับทำสาย สายพันธุ์และก็ทำขุนนะครับ ก็เลี้ยงไว้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการ ขุนถ้าเป็นตัวผู้ออกมาเป็นตัวผู้ก็จะขุนขายนะครับขุนชั่งกิโลขายส่วนที่เป็นตัวเมียนะครับก็เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์ต่อนะครับ แล้วเราจะใช้พ่อพันธุ์ที่เป็นสายเนื้อเหมือนกันนะครับในการทับนะครับ เราก็มีอยู่แม่พันธุ์ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าทำให้คลอดได้เฉลี่ย เดือนละ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับถึงจะคุ้มค่าในการเลี้ยงนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเรื่องของการเลี้ยงแพะนะครับ ก็ ศึกษาทาง YouTube หลายๆช่องนะครับที่เขาให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนะครับ มาดูนะครับสิ่งที่เขากินนะครับแพะกิน ก็คือ หญ้านะครับ เป็นเขาจะไม่กินลงลึกนะครับเขาจะกินส่วนปลายๆนะครับ เนื่องจากว่าถ้ากินลงลึกมากก็จะทำให้เป็นพยาธินะครับณตอนนี้นะครับพูดถึงเรื่องของตลาดทั้งสายพันธุ์และก็ตลาดเนื้อนะครับ ก็ เอาตลาดสายพันธุ์ก่อนนะครับตลาดสายพันธุ์ก็เป็นที่นิยมนะครับตอนนี้ เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเนื่องจากมีผู้สนใจในการเลี้ยงแพะนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ อีกทั้งนะครับอีกทั้ง ตลาดเนื้อก็เป็นที่ต้องการของ ตลาดเวียดนามและก็จีนนะครับ มาเลเซียด้วยนะครับ สามประเทศนี้บริโภค เนื้อแพะเป็นหลักนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจจะเล่นสายเนื้อสายสายพันธุ์ หรือ จะเลี้ยงเพื่อ นะครับบริโภคก็ได้นะครับ ลองทานดูนะครับ เนื้อแพะ ไม่ต่างจากเนื้อสัตว์อื่นๆนะครับ มีความอร่อยเหมือนกันแพะนี่เลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตที่รวดเร็วนะครับ สิบหก เดือนนะครับ เขาจะให้ลูกอยู่ประมาณ สองคอกนะครับ สองปีให้สามคอกนะครับ แต่ถ้าเฉลี่ยแล้วถ้าจะให้ ปีละสองครั้งก็ได้นะครับ แต่เราจะต้องพักแม่พันธุ์ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าให้เขาทับเร็วเกินไปนะครับหย่าลูกเขาหย่านมเร็วเกินไป จะทำให้มีผลกระทบต่อเรื่องของร่างกายนะครับ สภาพของร่างกายนะครับ เขาจะโทรมเร็วนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ ที่ฟาร์มเราเนี่ย ถ่ายพยาธิทุก เดือนนะครับ สลับเดือนก็คือเดือน เดือนเดือนแรกฉีดนะครับ เดือนที่สอง กรอกนะครับ แล้วก็สลับเดือนไปนะครับ มันจะทำให้ แพะเราอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ไม่เป็นโรคด้วยนะครับสำคัญคือ ไม่มีอะไรมาแย่งอาหารเขานะครับ ก็จะทำให้ แพะเขามีความอ้วนนะครับ เห็นไหมครับ จริงๆ แพะนี่ไม่ต้องไม่ต้องให้หัวอาหารก็ได้นะครับ แค่ปล่อยลงแปลงหญ้าและให้เขากินอิ่มอยู่อิ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ พวกอาหารที่เป็นโปรตีนชั้นดีอีกประเภทหนึ่งก็คือกระถินนะครับ แต่กระถินนี่แนะนำว่าอย่าให้กินยอดอ่อนนะครับ ถ้ากินยอดอ่อนจะทำให้แพะท้องอืดและก็ท้องเสียได้ง่ายนะครับ อ่ะจะพาพี่น้องไปดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เขาเพิ่งคลอดนะครับ อาจจะผอมนิดนึงนะครับ เขาเรียกว่าสวาบลดลงนะครับ ลดลงเนื่องจากว่าเขาเพิ่งคลอดใหม่ไอ้ตัวนี้สองตัวนี้เป็น ตัวผู้นะครับ พ่อ พ่อเลือดร้อยนะครับ พ่อเลือดร้อย อ่าก็กลายเป็นลูกผสมไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราจะดูโครงสร้างเขาเมื่อเขาโตขึ้นนะครับ เขาจะพร้อมเป็นพ่อพันธุ์ให้เราต่อไปในอนาคตนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็ศึกษาหาความรู้แล้วก็สอบถามเม้นมาใต้คลิปว่าอยากให้จ่าพลทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องอได้รับชมรับฟัง เหมือนเก่าเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องจ่าพลคนรักเกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ